ฉันชื่อบุเรา เคยอยู่ก่อ โตแม่เมา ชอบหัวเราะ ร้องออกอ เพื่อนว่าไพเรา เรียนอัสสัมเนาต่อบอเว้าตรีโยนะโทบางนาได้งานโยนกจบงานที่เน็ตชัน พอโตมาเป็นครูบาสอนนักศึกษา เขียนภาษาประมวลออกมาตามโจตนา จิตอาสาเป็นนักวิจัยไปเดินทุ่งนา พบปัญหาร่วมเสาหาแล้วแก้ไขออกมา แล้วต่อมาได้ศึกษาประกันคุณภาพ ประสิทธิภาพ เค พี ไอ ระบบไกลไกล ใครได้ห้าตังสุขีผ่านทุกที ประจักษ์ชี้รอบปีนี้ เยี่ยมแล้วเรา เยี่ยมแล้วเรา ใครได้ห้าตังสุขีผ่านทุกที ประจักษ์ชี้รอบปีนี้ เยี่ยมแล้วเรา